หลายๆคนก็คงจะรอแบงค์เนี่ยออกมาชี้แจง ประเด็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ใช่แบงค์ก็ ก็วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ทุกๆคนเฝ้ารอคอย
อืม
รอแบงค์ออกมาพูด ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองอะเพราะว่ามันมีเสียงแตกทั้งสองฝ่าย
มันมีทั้งด้านบวกและ
เออแต่
ด้านบวกและ
ด้านลบ
ตัวแบงค์ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ด้านลบเข้ามาถึงเรา
คืออย่างอ่ะ ตอนแรกเลยที่เกิดเรื่องพี่ๆสื่อมวลชนก็แบบติดต่อมานะครับ อยากให้แบงค์น่ะชี้แจงในไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบงค์ไม่ได้ตอบอะไรเลย
เออ
เพราะว่าแบงค์รู้สึกว่า อ่าไม่อยากให้เกิดการตีความหรือเป็นดราม่าที่มันแบบบานปลาย คือแบงค์ต้องการที่จะ ขอตอบทีเดียวเลย ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน เพราะว่า จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดเนี้ยหรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับ เพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงานนะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน
อืม
โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้ โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
อืมซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องเอง
ครับ คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อืม
อ่ะ ในตัว
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
เออใช่
อือฮึ
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับ ไม่พาดพิงหรือถามในเชิงโจมตีใครกัน
เออ เออ
อ่ะอันนั้นแบงค์แบงค์อยากพูดอะไร
อ่าอ่าไม่งั้นแบงค์อธิบายข้อที่เราอยากจะอธิบาย
เออ
อ่ะอ่ะ
อ่ะขอพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องเรื่องข้อแรกคือ
ครับ ครับ
คนในวงไม่ได้มีการคุยกันมันอะไรยังไงมัน
กับเขา
อ่ะอย่าง
มีปัญหากันจริงไหม
จริงหรือไม่
อย่างประเด็นนี้นะครับ
ข้อแรก
อา
เออ
ประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับ ไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
อืม
จนต้องลาออก
อืม
ครับ เรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับ ในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
ครับ
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานทุกคนก็งงกันหมดว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม
ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที
ดี
ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึก อย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียด หรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้ว
อืม
ผลงานด้านหน้าเวทีอ่ะมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุด ส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวัน ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ และยิ่งตอนนี้หลังเวทีอ่ะมันเปลี่ยนไป คือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีอ่ะมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆครับ
ครับแบงค์พี่ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนหน้ เนี่ยมันเคยมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ไหมมันก็เลยเป็นการที่แบบ
แบบนี้ไหม ลักษณะนี้
ต่างคนต่างไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า
เราอะร่วมงานกันมาแปดปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มาแปดปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับ แบบเพื่อนอะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง
อืม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอด
อืม
ก็อยู่กันมาได้จนถึงแปดปี
อืม
จริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมด
จนมันมาปีนี้แหละใช่ไหมที่ทุกอย่างมันดู
ใช่ก็ก็ก็คือมาถึงตอน
เปลี่ยนไปแปลก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามจริงพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แบงค์กลับไปดูไหมว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทั้งๆที่ร่วมงานกันมาตั้งแปดปี
นี้ครับ คือ มันก็จะมีอ่าอย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อืม
เออ
อ่ะน้องคู่จีนที่
นะครับอ่า คือแบงค์กับนุ่นก็คุยกัน คุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะที่ผ่านมา
เมษาที่ผ่าน
คุยกันว่าเออเนี่ยรู้นะว่ามีมีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิน
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นมันทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์
อืม
มันเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
นะครับอ่าแฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาเข้ามาบอกว่าเออให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โอ้โหโจมตีกันแบบว่า
ก็คือต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า อ่า คือแบงค์อยากให้นุ่นน่ะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงเนี้ยเราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง
อืม
ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบ
ค่ะ
แบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นน่ะไปสื่อสารเขาหน่อยสื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอก ใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช่คุณไปไปแจ้งในด้อมของคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดหนึ่งก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเอง
อ่า
เขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่แบงค์คุยกับนุ่นด้วยดีคือทำความเข้าใจบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับเราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ เพราะว่า
แล้ว
เป็นแบบเนี้ย
น้อง
พอแจ้งนุ่นไปแล้วเรา feedback กลับมาคือยังไงบ้างครับพอไปแจ้งแฟนคลับน้อง
ก็ยังไม่ได้สรุป
อืม
ยังไม่ได้ ได้ข้อสรุป
อืม
กันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือหรือเราจะต้อง ทำยังไง
อืม
ก็พอมาวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่เจอแล้ว
อืม
นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับ
อืมจริงๆพอตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่
ก็เลยยังไม่ได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นุ่นส่งข้อความมาหา หาพี่นุ่น พี่คนรับงานของคณะครับ
ค่ะ
แชทมา
ว่า
ส่งมาก็วันนี้หนูลาป่วย
อืม
อ่า ลา ลาป่วย แล้วก็อะไรถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับใช่
อะไรครับ ในไลฟ์ใช่ไหมครับ ก็คือว่าพูดขอถอยแต่ยังไม่ได้บอก
อันนี้ในไลน์ไลน์
ไม่ ไม่ในในแชทครับส่งแชทมา
ส่งไลน์มาส่งแชท
ส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ย ก็เนี่ยครับส่งมา ซึ่งพอ พอพี่เฮนรู้เนี่ย พี่น้ำเพชรอะครับ ก็รีบไลน์ไปหาเลย แต่ว่านุ่นไม่ ไม่ได้เปิดอ่านอะไรครับแล้วก็แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่
แต่
ยี่สิบเจ็ด ครับ
แต่กับเรายังไม่มีข้อความใดๆที่จะติดต่อ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
อืม
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
แบงค์แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่คุย
แปลกใจมากครับแปลกใจมาก
อืม
เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อืม
ก็ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เฮ้ย มันสาเหตุที่แท้จริงอะ มันคืออะไร เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ เราเคยคุยกันได้ทุกเรื่อง และเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อย เราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันน่ะครับใช่แล้วอยู่ดีๆ
อย่างอย่างกรณีของการเข้าใกล้แล้วมันจะเกิดเป็น ดราม่าขึ้นมาจะมีกระแสแบบใครเข้าใกล้นุ่นก็จะถูกด่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังไงบ้าง
อา อันนี้หลาย ๆ คนก็เห็นครับ ช่วงแรก ๆ ก็คือช่วงที่นุ่นมีกระแสอะครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวง
อืม
และก็ห่วงนุ่น หลาย ๆ คนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีอย่างเงี้ยครับ
อืม
เข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ย ก็โดนดราม่าหมดเลย
อืม
ทุกคนก็
เห็น
ก็เลยต้องระวังตัว ก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วยไหม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับ ทุกคนก็ต้องระวังตัวครับ
อา
คือเราไม่ได้คิดอะไร เราก็มาไลฟ์กันสนุก ๆ อะครับ แต่บางคนก็แบบมาเกาะเหรอ มาเกาะกระแสเหรอ
อืม
ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว
อืม
แบงค์เองก็ยังโดนเลย
เออ
อ๋อ
ทำไมตีแรงจัง
ที่แบบว่าทำรุนแรงไป
อ่ะ เราก็ต้องปรับกันไป
อืม
เสียใจไหมแปดปีที่เราต้องเสียเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไปแบบ
มันเสียใจมากครับ มันเสียใจมาก การที่เสียเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนร่วมงานนะครับใช่
อืม
ครับ
นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอ่ะ
อืม
มีความสามารถใน ในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนเนี้ยมันก็ ก็ยังงงอยู่ มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
ผิดอะไร
ทำไม
อืมแบงค์แบงค์คิดว่าชื่อเสียงมีผลทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไหมครับ
ถึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่แบงก์ก็ได้ออกมาตอบแทนน้องแล้วว่า
แก้
เรื่องที่น้องไม่ไปงานสาย อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่าง
ไม่กลับมาทำงานเนี่ย มันมีส่งผลกับเรื่องนี้ด้วยไหม?
มัน มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแล
อืม
ความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ย คือจะถามว่าดูแลเนี่ย แบงค์ต้องถามว่าต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง อย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับ
เออ
แบงก์ก็ให้เข้าเข้าไปให้คำปรึกษา
อืม
ในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง สอง การดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ
อืม อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆพอหลายคนบอกว่าพอน้องมีชื่อเสียงน้องมีงานเยอะน้องก็เลยไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้ไม่มีส่วนไหมหรือว่ายังไง
เขาเปลี่ยน
อ่า อย่างที่บอกครับ คนเราอ่ะมีโอกาส มีโอกาสเข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางเนี้ยแบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้ว ในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้ แต่ขออย่างเดียว อย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่มีกระแส fever เนี่ย หลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆ มีงานนอกติดต่อเข้ามา ก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับ รับงานนอกได้ ขออย่างเดียว งานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ
แบงค์รู้สึกไงบ้างกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรตัวแบงค์เองก็ออกมาปกป้องเขาทุกๆทุกๆครั้งที่มี
แบงค์ มาปกป้อง เออ
ครับ
ดราม่าแต่กลับถูกตอบแทนด้วย
ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้านะครับ
อืม
ผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรอะไรอย่างเงี้ย คือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะ กว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้อะครับ ก็ ยี่สิบ ปีนะครับ มันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวัน มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย มันคือหน้าที่ครับ มันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วอะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอะ เราทำไปเพื่ออะไร และเราทำเพื่อใคร ครับผม
แบงค์พี่ขออนุญาตถามเมื่อวานตัวน้องเองได้มีการไป เข้าไปพบคุณแม่เราแล้ว
อืมกราบ
ครับ
ได้มีการ
ลาคุณแม่ดวงแก้ว
คุณแม่เราได้เล่าอะไรให้ฟังบ้าง
ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้าง ก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษ ครับ ขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ย แต่แม่แบงก์ก็ ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไร
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน
โซเชียล
เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่หนึ่ง ที่นุ่นแจ้งนะครับ ทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์
อืม
หลังจากไลฟ์แล้ว พอบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะ หนูไม่ได้มาเล่นแล้ว
อืม
วันที่หนึ่งนะครับ ใช่แล้วก็
หลังจากที่ไลฟ์สด
ใช่ครับ แล้วก็ เมื่อวัน วันที่สี่นะครับ ก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับ
เข้ามา
อย่างตัวแบงค์เองยังคงรอไหมคะตัวแบงค์เองอยากให้เขามาคุยกับแบงค์
คุยกัน
เออมี
บ้างไหม
เออคุยกับเรา
การเคลียร์กันไหมอยากอะไรไหม
ก็อยากรู้นะครับ อยากรู้ อยากรู้ว่า คือเหตุผลนะตอนเนี้ยที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ้ย มันคือเหตุผลอะไร
อืม
เพราะว่าอย่างที่ ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็น
เป็นไปไม่
มันเป็นเรื่องที่เรา หาทางออกร่วมกันได้นะ
สามารถพูดคุยกันได้
อือ ๆ ๆ
อืม
อืม
เพื่อนกันมา แปด ปี
อืม
นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์ แบงค์ก็รู้จักนุ่นดีครับผม
หลังจากนี้การแสดงเรื่องของสามซ่อนรัก
เออ แบงค์วางไว้วาง
ที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างเราจะยังไงดีคะ
เหตุการณ์แบบนี้ครับเราอะเจอกันมาบ่อยแล้วนะครับ มันก็ เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับ ศิลปินเราอะมีมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับ เราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังอ่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพอยากจะชมอ่ะ เราจะให้ใครมารับบทนี้ดี ก็ตามความเหมาะสมครับ
แต่ตอนนี้เจ้าภาพที่มาจำไว้ที่จ้างงานไว้ที่มีเราสองคนทั้งคู่ยังไม่มีใครขอเงินมาจำคืนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่มีผลกระทบต่อเรื่องตารางงานแสดงเลยครับ ความเชื่อใจของเจ้าภาพกับทีมงานของเรา แล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ได้กระทบอะไร
ใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อไป
จริงๆแล้ว แบงค์เชื่อว่า เป็นได้หมดทุกคน แต่อยู่ที่ว่าใครจะ รับโอกาสตรงนี้ ทำออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ย
แสดงว่าหลังจากนี้ ดำดงอาจจะเป็นแบบ
แบงค์นะคะ
แบงค์ อาจจะเป็นหลายๆคนในวงผลัดเปลี่ยนกันมารับหน้าที่
ศรรามจะเป็นทุกอย่างเลยไม่ได้นะ
เพราะว่าในวงต้องมีแบงค์อยู่
ใช่ยังไงขอเป็นพระเอกแล้วกัน
หรือว่าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมา
อันนี้ก็น่าสนใจครับก็ก็ลองแบบผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า เราภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมอะครับออกมาให้แบบให้คืนนั้นมันดีที่สุดออกมา perfect ที่สุดครับ
แอบกลัวการเปรียบเทียบเลยครับ อาจจะมองว่าแบบดำดง
อืมการเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับ ห้ามได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันคือการเปรียบเทียบแต่ว่า อย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนอะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบแบบมันสร้างความแตกแยกมันสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วย
อย่างพี่น้องในวงเรา
มีโอกาสได้คุยกันไหมคะหลังจากที่เกิด
เรื่องนี้กันบ้าง
ทีมงานของเราแล้ว
มีเรียก
ทุกคน
พอหลังจากเกิดเรื่อง
คนใจหายไหมคะ
ทุกทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะจากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า เอฟ ซี ไปโจมตีทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดนะครับ
พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างตัว
ครับ
พี่จิมมี่
ครับ
ได้มีการไลฟ์เราไปพาดพิงถึงเขา
ครับ
มันสำหรับตัวแบงค์รู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเขาออกไปเขาจะถามออกไปหาเงินออกไปใช้เงินอันเนี้ย
จากที่คุยกับพี่จิมมี่
ความไม่พอใจกับตัวอีกฝั่ง
จากที่คุยกับพี่จิมมี่นะครับในประเด็นนี้นะก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะว่าพอพี่จิมมี่ได้รู้ว่าอ้าว นุ่นขอลาออก ขอลาออก อาจจะเป็นเพราะว่านุ่นน่ะทำงานหนัก
อืม
เพราะว่าช่วง fever ครับ
อืม
นุ่นงานเยอะมากๆงานเยอะทั้งงานนอกแล้วก็ต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาบซ่อนรักทุกคืนนะครับ
ค่ะ
พี่จิมมี่ก็เลยมองว่าหรือว่านุ่นน่ะอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต
เออ
เออ
ไป relax อ่ะ
เป็นเจตนาคำพูดอืม
อ่าใช่ใช่ครับคือมุมมองนั้นครับ
อีกแบบหนึ่ง
แต่
เออ
แบงค์คิดว่าความดังที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นณวันนี้ไหม
มันก็มี
สำหรับตัวเขา
ความดังโอกาสครับคนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมด
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสอะถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย
อืมมันทำให้มันทำให้หลังจากนี้ไปแบงค์จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือต้องขอความร่วมมือกับน้องๆในคณะในอนาคตจะ
ครับ
เพราะว่า
ได้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
เพราะว่าวงเราเป็นสัญญาใจหมดเลยเออ
สัญญาใจครับ ตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
ใช
มีคุยกันไหมครับ
่
ทุกคนพอพอถึงในจุดที่แบบ
ว่า
อ่า อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดิน
อืม
แต่เคสนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบสัญญาหนังสือไหมคะเอกสารไหมคะ
เออจากจากเคสนี้เลย
แต่เคสแรกเนาะ
ถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะครับ
อืมมันเป็นการฝึก
จริงๆมันมันเป็นการผูกมัดนะครับอย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่า เราเหมือนเราเราเราสุดแล้วกับที่ตรงนี้เหมือนกับคนอยากเปลี่ยนงานนะครับอยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากเติบโตเพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจาก
คุย
หลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอย่างแบบ
อืม
อืม
แบบประสบความสำเร็จก็ได้อย่างเงี้ยครับใช่
แต่หลังจากนี้เหมือนไม่ได้ยินว่าแบบลิเกหลายๆคณะเขาแบบ
ท้าท
ถ้าท
ทาบท
า
าม
าม
อ้าวเหรอครับ
ตามที่ก่อนหน้านี้แบงค์แบบไม่รู้เรื่อง
พี่แบงค์ทราบไหม
ครับครับ
ที่แบงค์เคยตอบไปล่าสุดอะเนาะ
ครับ
เออแบงค์ยินดี
ยินดีกับเขาไหม
คือตรงเนี้ยครับคือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไรเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับเรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม
เออ
support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกันครับ
อีกทางก็
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติจะมีโอกาสนุ่นจะได้กลับ
กลับมา
เราอยากให้เคลียร์ทั้งคู่เคลียร์ใจกัน
มาไหมอย่างเงี้ย แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์แบบเปิดไหมเปิดให้เขามาเคลียร์ไหม
อืม
อ่าหมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
เออเพื่อจะได้
หมายโอกาสใน
อา
กลับมาอยู่ร่วมวง
การกลับมา
อากับร่วมงาน
เดิม
ร่วมงานในวง
ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้
อืม
นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
อืม
และใน part ความ แก้วปะทะดำดงเรา run ต่อ
อ่า อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับซึ่งเราก็
เออใช่ใช่
plan มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่ณตอนเนี้ยเมื่อมามาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังคงดำเนินงานเนี้ย ต่อไปนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่เราจะต้องมา
เคลียร์
นึกว่าเฮ้ยเราจะ จะจัดการยังไงต่อไปนะครับ
เออ มันแค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรปะ
ใช่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้าไม่สบายใจ ก็เรายินดีรับผิดชอบสามารถติดต่อกลับมาได้ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิดหรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้เพราะนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะก็ยังมีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่นที่เขารอชมงานนี้อยู่
อืม
ครับก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ
แสดงว่าการที่ไม่มีตัวละครดำดงนุ่นไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา
มัน ไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแหละว่า เราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเนี่ยเราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนในทีมงานเนี่ย ใครที่โดดเด่นใครที่มีแฟนคลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นผลดีต่อคณะของเรา ใช่ไหมครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วการที่ทุกคนมี
อีกเรื่อง
เอฟ ซี เยอะๆพอเรามารวมกันเนี่ยมันเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรอ่ะ มันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้มันไม่ใช่
อีก
safe zone นะคะทางศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องๆในวงรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้าง
อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ
ของเขาแต่หลังจากนี้ไม่ใช่แล้ว
ในการในการทำงานนะในมุมมองของแบงค์นะครับหลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุยเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone
ตลอดการทำงาน
แบงกลัวหรือว่าทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดคนนี้ไปกลัวมันแฟนคลับจะเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย
อืมก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันครับเพราะว่าแบงค์บอกแล้วว่าวันนี้แบงค์ขอมาชี้แจงในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อืม อีกเรื่องก็คือ หลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงได้อีกต่อไปหรือไม่
ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ
อืม
ใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์เรา
อืม
บอกแล้วว่า จนถึงตอนนี้เราก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นโอกาสใครเลย
อืมอืม
ครับผม
ก็แสดงว่า
อยากจะเคลียร์ยังไงบ้างกับหลายๆคนที่เขามองว่าคณะเราเอาแต่เครือญาติ
เอาอะไรนะครับเอาแต่
คณะเราเอาแต่เครือญาติ
อ๋อถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับจะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีชื่อเสียงมี เอฟ ซี เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ
อ่ะแบงค์มีอะไร
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
อ่ะสุดสุดท้ายแล้วค่ะ ตลอดตลอดการทำงานแปดปีมากับนุ่นเองนุ่นเป็นคนยังไงบ้าง
ครับ ตลอดการทำงานแปดปี ที่ร่วมงานกับ
นุ่น
นุ่นมานะครับ นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอะครับใช่แล้วก็
ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แบงค์มีอะไรอยากจะ
ณวันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ
เออถ้าสมมติ
เออ
ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหม
เขาดู
เพื่อนนุ่นอืม
หรือ
ถ้าเขา
หรือ
ว่า
ดูอยู่
ว่ายัง อยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
คือณตอนนี้อะครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ